Copy Appearance Effect Illustrator วิธีคัดลอกเอฟเฟกต์ไปยังวัตถุชิ้นอื่นๆ อันนี้นะครับเป็นการ Copy Effect อันนี้มันเป็นการทำใส่เอฟเฟกต์แล้วด้วยการใส่เงานะครับ ก็มี พื้นเป็นสีแดงแล้วก็สีเหลือง สีเทา สีดำนะครับ ในการ Copy Effect จะทำยังไงนะครับ เราก็มาที่ Windows นะครับ มาเลือก Appearance เนี่ยนะครับ จากนั้นก็ให้เรา เลือกตัวอักษรที่เราต้องการ ที่เราทำเอฟเฟกต์เอาไว้นะครับ แล้ว ตรงนี้พี่จะ Copy Effect ตัวนี้นะครับ ตัวเลข 19 มาใส่ที่ตัว M นะครับ พี่ก็เลือกเลข 19 เอาไว้ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้เสร็จแล้วก็หยิบตรงนี้มาเลยนะครับ กดเมาส์ค้างไว้แล้วก็หยิบมาใส่ พอมันเป็นเครื่องหมายบวก เราก็เปลี่ยนมือ เราก็ปล่อยมือนะครับ เห็นไหมครับว่าเอฟเฟกต์มันก็จะเกิดกับตัว M ขึ้นมานะครับ ไม่เพียงแต่กับตัวอักษรนะครับ อาจจะเป็น shape ต่างๆ ก็สามารถที่จะ Copy ได้นะครับ อันนี้พี่ต้องการ Copy จากตัว M มาใส่ ตัว พื้นตรงนี้นะครับ พี่ก็เลือกตัว M ไว้แล้วก็มาเลือกตรงนี้ จากนั้นก็ กดเมาส์ก็คือหยิบมานะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ให้มันเป็นเครื่องหมายบวก จากนั้นก็ปล่อยมือ เห็นไหมครับว่าเอฟเฟกต์ก็จะมาครบนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ Copy Appearance Effect Illustrator วิธีคัดลอกเอฟเฟกต์ไปยังวัตถุชิ้นอื่นๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นการสนับสนุนyura555ด้วยนะครับ สวัสดีครับ